สวัสดีนะทุกคนเรากลับมาใน RoTube เอ่อ Life นะทุกคนเอ่อใช่ RoTube Life สองนะทุกคนเรากลับมาในเอ่อ RoTube Life สอง ซึ่งในคลิปนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมา อืม เป็นยูทูบเบอร์กันแล้วก็อัปเกรดวิวของพวกเราซึ่ง
เราทุกคนเราได้ของใหม่
จากคลิปที่แล้วเราก็ปลดล็อกเกมใหม่นะ ก็เดี๋ยวเรามาทำกัน ก็ตอนนั้นคอมเราหลุดไปนะทุกคนเป็นเพราะว่าข้อมูลเต็มก็บราจริงๆ แต่ว่าต้องให้โดนเขียวโอเค
เก่งมากมาก
yes ถึงแล้ว ถ้าถึง ห้าสิบ จะดีมากเลยนะ perfect ก็คือเอออันนี้ก็เกมนี้ก็คือมีนักบอลที่ professional แล้วก็คนนี้เตะบอลมา แล้วก็นักบอล professional ก็รับบอลแบบ sigma โอ้โหชีชโอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน
มีเข้ามา
โอ้เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์เองเหรอแต่ก็
มาทำ
ก็เดี๋ยวในคลิปนี้พ่อจะมาอัปเกรดแบบบ้านพวกเรานะทุกคนหรืออะไรแบบนี้ก็ไหนก็แล้วตอนคอมเรากำลัง uploading คลิปอยู่ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปที่ร้านค้าไปซื้อของใหม่ๆนะทุกคน
เอาอันสุดท้าย อันนี้ก็ได้
อืมได้วิว ได้วิวสองร้อยดีมากแต่ว่าเดี๋ยวเราต้อง
หยิบได้
ซื้ออันนี้ เดี๋ยวดูก่อนเสื้อนี้สี่เอออันนี้ร้อยแปดสิบห้า Nova Keyboard Mouse อันนี้ปะดูก่อน mouse ก็ mouse สองร้อยสี่ห้าเลย คอมพิวเตอร์ใหม่ โอ้โห ไมโครโฟนอันใหม่ โอเค ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว
นี่คืออันใหม่ของเราน่ารักมาก
เดี๋ยวเรากลับไปกันเถอะแล้วก็เดี๋ยวไปอัปโหลดคลิปต่อ ก็พูดจริงๆเพราะต้องอัปเกรดบ้านเก่าๆอันนี้นะทุกคน
เนี่ย
อ๋อใช่
อะไร
เดี๋ยวนะ ก็เดี๋ยวเราจะสร้างอันนี้แล้วก็
อือได้ใหม่
เดี๋ยววางอันนี้แล้วก็ อันนี้ เออใช่ใช่วางวางไว้ตรงนี้
เรียกไอเตียงใหม่นู่น นี่นั่นใหม่แต่แบบ
Wi-Fi box หนึ่ง อ๋อนี่ไง standard antenna เขียน yes router มีปะไม่มี เดี๋ยววางสองอันเลยดีกว่า อันนี้จะเพิ่มความเร็วในการอัพ เอ่อ อัปเดตคลิป อ๋อ วางได้แค่หนึ่งอันเองอะโอเค เดี๋ยวรีบๆเอออันนี้ ก็คือต้อง time สีม่วง
นี่นะเฮ้ย high score ยี่ห้าฉันตัดต่อยี่ห้าวิเฮ้ย ไม่ใช่ยี่สิบห้าวิดิ
โย
สองจุดห้าวิอะ
โย
แบบ ไม่มันต้องเร็วๆมันถึงจะอันนี้
อ๋อต้องทำให้เร็วๆเลยเหรออืมหนึ่งร้อยหนึ่งเลยเหรอ
สี่ สี่วิเยอะอะ สี่วิโคตรเยอะเลย
ไงแปดอัพแปดเปอร์เซ็นต์ upload speed จะเพิ่มขึ้นอันนี้
นี่นะทุกคนเราใกล้ Murder Mystery ได้แล้วเราแค่ต้องการ
Trend boost โอเค เดี๋ยวนอนก่อน
ผู้ subscriber เยอะ
กินน้ำแบบ ช้ามากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ด้วยนะ
แบบกว่าจะกินน้ำเสร็จ ช้ามาก เดี๋ยวรีบสแปมอันนี้ก็แล้วกัน โอเค Yes upgrade ได้แล้วแต่ว่า เราจะทำต่อ
สามเอ็ดวิโอ้โห
อืม เริ่มคุ้นชินกับ เออสีม่วง Murder Mystery อาจจะมีปุ่มแบบใหม่ก็ได้นะมันดิ
นอนดีกว่า
โยห้า โอเค รีบกด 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 โอเค ซิกมาเออ นักบอล รับบอลอย่างเท่ โอเค yes ได้มาเหมือนเคย
ได้ตรงไหนแค่แบบติดเฉยๆแบบเท่ๆอะ
อืมเดี๋ยวดูก่อน
ก็ว่า
เอาเพชรมาจากไหนนะ อ๋อใช่มันนี้เอาเพชรมาจากคลิปนะ
นี่แหละทุกคนซัก
ก็อันนี้ต้องหนึ่งแสนถึงจะได้ เออ อันนี้จะดีมากเลย จะดีมาก
ใกล้แล้วใกล้แล้วของเราเท่าไหร่
ได้เพชรมาแค่สองอันเองเหรอเราอยากจะอัปเกรด พี ซี parts นะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปสุ่มไอเทมที่ดีกว่านี้ Standard สอง antenna ไม่ค่อยดีว่ะ Upload speed ก็เร็วขึ้นก็ดีแต่ว่า นี่มี free item group exclusive เอ้ย นี่ไง bro ดิมาเร็วเปิดเลยเปิดเลยดิเปิดเลย yo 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 หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรเลยเหรอ
ยี่แปดโอ้โห ยี่แปดตอนแรกได้ยี่ห้า
Like the game to open crate อ๋อ ต้องอีกหนึ่งร้อยเก้าไลค์โอเค โอเค ไหนๆก็แล้วเดี๋ยว
อยู่เก่งจังเลยเรา
เราไปซื้อ
ดูดิ
พี ซี part ก่อน มีเพิ่มดาวเยอะป่ะ เดี๋ยวซื้ออันหนึ่งก็แล้วกัน ได้อะไรได้อะไรได้อะไรขอให้ได้ของแรหน่อยนะ ขอร้อง ขอร้อง
แล้ว subscriber น้อยจัง
Bro please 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 rare เหรอ อืม ก็ตามที่เราขอ สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็ดีกว่า common แหละ
เฮ้ยใกล้ได้แล้ว โอเค ตอนนี้เราต้องเก็บ
พี ซี part upgrade พี
ถึง
ซี
สองหมื่นห้า ทุกคน สองหมื่นห้า
equip โอเค you customize อ๋อ เดี๋ยวนะ ต้องทำไง อ๋อ นี่ไง customize พี ซี โอเค อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นแบบฟีเจอร์ใหม่ของ RoTube สอง
สามสอง
นะทุกคน Nice job
เราก็นึกว่าจบแล้ว รู้สึก
อ๋อ ต้องกดตรงนี้แล้วก็ อู้ มีเลือดอยู่ห้าสิบเหรอ
สงสัยเราตัดต่อนะ ก็เลยไม่พอ
เอ่อ พี ซี part มีเลือดก็คือกี่คลิปที่สามารถใช้ได้อ๋อง่ายๆก็เป็น boost โอเค เป็น boost เปิด backpack ก็เพิ่มมาสามสิบสามเยอะอยู่เหมือนกันนะ โอเค display star score โอเค ขอบคุณสำหรับ yapping tutorial
ดูนะทุกคนดูนะ
เดี๋ยวเราจะไปสุ่มต่อ
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกสาม
เฮ้ยมันนี่มีร้าน hoverboard อะ
สามพันอีกสามพันนะ
มีร้าน hoverboard อะมันดิ เออ เดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนนะ แต่เป็นยูทูบเบอร์มี hoverboard นะทุกคน
ฮะ
เป็น sim ก็เป็น
โคตรแปลกเลย
simulator YouTuber ต้องมี hoverboard สองร้อยห้าสิบเลยเหรอ bro นะ เฮ้ย เราได้ hoverboard เหรอ
ยี่สิบเจ็ด โอเคแต่ว่าไม่เหมือนยี่ห้ายี่ห้าโคตร
โอ้โห bro นึกว่าได้ hoverboard มาฟรี แต่ว่าสามารถลองใช้ได้ โอเค เดี๋ยวลอง ไม่ถึงก็เมตรนะ ไม่ค่อยคุ้มสำหรับ สองร้อยห้าสิบเพชรเท่าไหร่แต่ว่า
นี่รถมันเยอะมากเลย โคตรโคตรสวย
เราอยากจะได้เอ่อ award สแรกของเราก็ เดี๋ยวเราจะ มาไปที่อัปเกรดแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันจะมีอะไรบ้าง
Follow us ดูนะทุกคนว่าเราจะได้เท่าไหร่
เลือก
เฮ้ยเยอะมาก
อันนี้คืออะไร
วิใกล้ได้แล้วเฮ้ยเราได้แล้วเย้
หีบของบอส ที วีบอสนี่อะไร
Murder Mystery นะคุณดูดิ
โยดีดีดีบอกเราด้วยนะมันเออมีเออเป็นไงบ้าง
เฮ้ยเค อะไรอ่ะ
สุ่มนี้ดีกว่า อะไรได้อะไร
อ๋อห้ามกด อันนี้เหรอ
โย money tree คืออะไรอ่ะ เพิ่มเงินที่ได้มาเหรอ โย
อ๋อเราห้ามกดไอสีแดงๆเราห้ามกดไอสีแดงๆอุ้ยยังไม่ดูอันนี้เลย
เดี๋ยวนะ โยเราได้ money tree อ่ะ
เอาใหม่นะทุกคนเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเราค่อยดู
electricity เหรอ ต้องดูก่อน electricity คืออะไร
ไม่จะพูดด้วย
โอ้โห เออ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าซื้อบ้านใหม่เดี๋ยวเออช่างเถอะเดี๋ยว
เดี๋ยวก็ขึ้น เดี๋ยวอีกเอาอีก
มีปุ่มเยอะขึ้นนะเนี่ย
เธอห้ามกดสีแดงอะ
อ๋อ โอเค ก็ชอบนะที่มี uniqueness ให้กับแต่ละอย่าง แต่เรารีบๆ edit คลิปคลิปนี้ หนึ่งจุดแปด วิ yes sir
อันนี้
เปิด auto click ได้เลยนะเนี่ย
คือ อยู่เฉยๆ murder
มาขอเป็นคลิป viral ขอร้อง
แล้วอันนี้ก็จะฆ่า
เออเป็นคลิป viral
อันนี้ก็จะฆ่าละ เฮ้ย อะไร
increase cash เหรอ
Victory
Sheesh
ตาย
yo yo yo
อุ้ยสิบห้าวิโอ้โหอะไรเนี่ย สิบห้าวิโคตรเยอะ คนน่าจะรอด
Apartment อ๋อ ต้องมี apartment อันใหม่เหรอ โอเค เราไปซื้ออพาร์ตเมนต์นั้นใหม่ละ มี YouTube Headquarters ด้วยเดี๋ยวดูก่อน
แกอยากซื้ออะไรอันเนี้ย
โอเค โยวันนี้หนึ่งหมื่นเหรอ เออถ้าเกิดมีบ้านก็จะดีเหมือนกันนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปรีบๆไปสแปมทำคลิปเก็บประมาณหนึ่งหมื่นบาทก็แล้วกัน
เราจะซื้อทุกอย่างเลยเพราะเรารวย
โอเค
มาก
เดี๋ยวทำคลิป ว่าไงมันดิเธอถึง subscriber กี่คนแล้ววะ เรามีอยู่ประมาณกี่ subscriber เนี่ย มีประมาณ เอ้ย เร็วกว่าอันที่คลิปที่แล้วอีกก่อนเรามี subscriber ประมาณ สามพันถ้ามีอยู่เท่าไหร่อะ
ฮะ
เขาไม่เห็นเธอโยสามหมื่นหนึ่งพันอ่ะ
สามพันเอง
โย We listen and we don't judge, bro.
เอ อ นั่นแหละ นั่นแหละ We listen and we don't judge.
Bro โทษทีน่าจะเพิ่มมีมานอกจากเกมนะ
We don't judge.
คือว่า
We listen and we don't judge.
ถ้าเกิดมีบอสปุ่มก็จะดี หนึ่งจุดหกเมตร โอเค โอเคเราก็เราจะได้ประมาณหนึ่งหมื่นบาทก็จะนานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่แบบคลิปของเราไม่ไวรัลเลยอะโอ้โห bro เขาลองไวรัล gambling chance นะไม่ไวรัล โอเคไหม
สามโลสามวิโอ้โห
โย โย
โย
เฮ้ย จีจีสิบ million subscriber
กดเลยกดเล ย กดหลังจากนั้นอะใครถึงต้องกด
หนึ่งจุดสองไม่มันเร็วกว่าเออ click anywhere ขอให้ viral ขอร้อง
เฮ้ย เฮ้ยไว้ว
Bro เธอได้ไปสามแสนสี่ Bro เธอได้ล้านวิวอ่ะโอ้โหว้าส่วนเราติดกับคลิป bro
เฮ้ย ได้ไง
bro
ได้ไง
เอออ๋อใช่ อันนี้ไม่ว่าแล้วต้องกินนมแล้ว กินนม เออไม่เอาดีกว่า กินกล้วย เออแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย